วันนี้เรามาทำ ผัดขี้เมาเส้นใหญ่นะคะ หมูกรอบกันนะคะทุกคน อันนี้แพทก็จะใส่เป็นคะน้านะคะ แล้วก็ใบกะเพราเนาะ หมูกรอบของแพท แพทก็ไปซื้อมาจากตลาดที่ตลาดหัวหินนะคะทุกคน นะคะ คือทำก็ได้นะคะ แพทก็ทำหมูกรอบได้นะ แต่วันนี้คือแบบว่าซื้อดีกว่า เพราะว่ามันก็สะดวกนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะนี่ก็คือหมูกรอบที่แพทซื้อมาจากตลาดนะคะ แพทจะซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ แพทก็จะเอามาหั่นนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีพริกสดกระเทียมนะคะ เส้นใหญ่ ใบกะเพราคะน้า อันนี้แพทก็ซื้อคะน้าฮ่องกงเนาะที่เขาบอกเนาะเป็นคะน้าฮ่องกงกันใช่ไหมคะ เราก็จะหั่นหมูกรอบนะคะ จนแบบ หั่นให้หมดนะคะ แพทก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะนะคะ แพทซื้อมา ชิ้นนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แพทก็ ล้างทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ล้างแบบว่าล้างพริก ล้างกระเทียมด้วยอะไรเงี้ย ล้าง ผักคะน้า แล้วก็จะเริ่มมาหั่นผักคะน้านะคะ การทำอาหารมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ บางทีแบบว่าแพทก็ ชอบทำอาหารนะคะ แต่ก็ไม่ได้เก่งนะคะ คือก็จะทำแบบสไตล์ แพทนะคะ คือ เราแบบ ก็ เข้าไปดูใน YouTube เข้าดู เพื่อนๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาปรับปรุงมันเป็นแบบว่าทำเป็นสไตล์ของตัวเองอะเนาะ แต่ว่าก็คือ เพื่อนๆแถวบ้านแพทเขาก็จะบอกว่าแพทค่อนข้างที่ไม่ใช่เขาบอกว่าแพททำอาหารอร่อยนะคะ เพราะว่าแพทจะแบบ เต็ม ใส่เครื่องแบบเยอะเต็ม ไม่ห่วงเครื่องนะคะ มันก็จะเป็นสไตล์แพทเนาะนะคะว่าแพทชอบทำอาหารแบบถ้ามีโอกาสอะไรประมาณเนี้ยแพทก็ ทำอาหารเลี้ยงเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ บางทีแพทก็เพิ่งย้ายมาอยู่กลับมาเอ๊ยมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะเราก็ไม่ค่อนข้างจะไม่มีเพื่อนอะไรประมาณนี้นะก็มีอยู่คนสองคนนะคะ แพทก็จะชวนเขามากินข้าวที่บ้านแพทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำ ไปปั่นนะคะ วันนี้แพทเลือกจะปั่นนะคะ ปกติก็จะตำนะคะ ก็จะตำมีแพทก็มีครกหินนะคะ แพทก็จะตำ แต่วันนี้แพทจะเลือก ปั่นนะคะ เพราะว่ามันก็เร็ว <chuckles> มันทันใจนะคะ ก็ไม่ต้องปั่นให้แหลกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่สวยนะคะ เวลาเราเอาไปผัดเนาะ ใช่ไหมคะ นี่ เห็นไหม ไม่ต้องให้แหลกมากนะคะทุกคนเนาะ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันก็เป็น น้ำมันยี่ห้อนี้เลยนะคะ เพราะว่ามัน อันนี้แพทใส่ไปแล้ว แต่แพทก็ใส่เพิ่มอีกหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวไม่พอเนาะ น้ำมัน ที่แพทเนี่ย ไฟมันแรงเกินนะคะทุกคน ที่จริงอะแพทน่าจะหรี่ไฟลงหน่อย เพราะว่าเวลาเราใส่กระเทียม พริกสดลงไปเนี่ย มันจะได้แบบไม่ไหม้นะคะ อันนี้มันแรงนะคะ <chuckles> ที่จริงแพทต้องไปเบาไฟลงหน่อยเนาะ แล้วก็ผัดพริกผัดกระเทียมให้ค่ะแบบหอมนะคะ แต่อันนี้คือหอมมาก แล้วเราหลังจากนั้นเราจะใส่หมูกรอบนะคะ เอา หมูกรอบไปคั่วกับ พริกนะคะ มันก็ตอนนี้มันก็จะหอมฉุยแล้วก็จะมีเสียงไอนะคะ เพราะว่าเสียงจามเพราะว่า โอ้โหมันฉุนไปทั่วบ้านเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ เส้นใหญ่อะค่ะ เส้นใหญ่อันเนี้ยที่มันติดกันมันแข็งเงี้ย เพราะว่าแพทอะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันก็เลยออกเป็นแข็งๆ หลังจากนั้นเนี่ย แพทก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อเส้นมันจะได้นุ่มนะคะ ก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำคิดว่ามันคือเส้นน่ะมันไปแช่อยู่ในตู้เย็นใช่ไหมคะ มันก็เลยบอกว่า จับตัวกันเป็นก้อนแข็งเนาะ พยายามที่แบบว่าไม่ให้มันแข็งก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำนะ ที่จริงน่าจะใส่น้ำตั้งแต่ เอาเส้นใหญ่ลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ของแพทก็แบบว่าคือสไตล์ของแพทเนาะ นี่ใส่น้ำแล้วค่ะทุกคน พอใส่น้ำแล้วมันก็ช่วยได้เยอะนะคะ มันจะใช่ไหมคะ แต่แพทอะชอบแบบผัดแห้งๆไงคะ มันก็เลยแบบว่าดูซิว่าดูก่อนว่า มันจะอ่อนไหม สรุปมันไม่อ่อนนะคะ เส้นมันก็แข็ง แพทก็เลยต้องใส่น้ำไปช่วย แล้วก็ ทีนี้ก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะของแม็กกี้นะ แล้วก็จะตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะทุกคน นะ หอยนางรม ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็แพทก็จะ ใช้น้ำตาล ตัดรสนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะใส่คะน้านะคะ อันนี้เป็นคะน้าเขาเรียกอะไรคะน้าฮ่องกงใช่ไหมคะเอาลงไปผัด ผัดจนแบบว่ามัน เข้ากันนะอันนี้จะ แพทไม่ได้ผัดนานนะคะคะน้าคือแพทแบบว่าผัดให้มันยังมี เวลาเราแบบ เรากัดคะน้าแล้วมันจะมี กรุบๆกรอบๆอย่างเงี้ยมันจะอร่อยนะคะถ้าผัดแบบ เละๆมันก็ มันเละๆมันไม่ใช่ค่ะคือสุกเกินน่ะมันก็จะเราจะไม่ได้ความกรุบนะคะแต่ถ้าเราแบบชอบแบบว่า อ่อนๆเลยผัดนานๆก็ได้นะคะแต่แพทก็คือจะชอบแบบกรุบๆๆกรุบๆนะคะทุกคนนะคะอันนี้ก็คือ เป็นการเป็นเสร็จแล้วนะคะคืออันเนี้ยก็คือแพทก็2เราอยู่กัน2คนใช่ไหมคะแค่เนี้ยมันก็พอแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้กินเมนูบ่อยๆนะคะดูสิคะเพราะว่าโอ้โฮหมูกรอบก็โอ้ ใช่ไหม คือแค่หมูกรอบอย่างเดียวนี่ก็คือแบบว่าความอ้วนถามหานะคะแต่อันนี้ไปเพิ่มเส้นใหญ่อีกเส้นใหญ่แล้วไปผัดอีก <chuckles> แต่จริงๆแล้วเนี่ยแพทชอบเมนูนี้มากเลยนะคะแต่กินบ่อยๆก็ไม่ดีกับร่างกายนะคะทุกคนนะใช่ไหม โอ้ใช่ลืมใส่นะคะลืมใส่ใบกะเพราอันนี้ก็มาใส่ใบกะเพรานะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดขี้เมาเส้นใหญ่หมูกรอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมเอ่ยทุกคนน่ากินนะคะนะน่ากินนะคะเนี่ยอืม